สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องดล ภูวดลครับ มื้อนี้ก็มื้อวันที่เท่าไหร่วะนี่ เขาว่าเห็ดปวกออกครับ บ้านเจ้าของครับ ก็เลยมาเลาะเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ มาเห็นเห็ดแล้วครับ บ่กล้าถ่ายตั้งแต่แรก ย้านบ่เห็นเห็ดครับ เห็ดปวกเขาดอที่เคิ่น บานเบิดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ มากับพรานขามครับ พรานขามอยู่ทางพุ้น นี่ พรานขามลงไปเก็บอีกทางหนึ่งครับ บานเบิดแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอามีดอยู่ไสล่ะ ว่าแม่นหยิบขากล้องก็ลืมอีกแล้ว โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งครับพุ้น ขาวอากลากอยู่ มีลุ้นเหรอครับ พ้อบ่ ฮะ เอา พรานขามก็พ้อแล้วครับทางพุ้น เก็บครับพี่น้อง เก็บ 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 หมานๆ แล้วล่ะ <laughs> บานเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มันออกแต่เมื่อวานนี่ วานนี่เห็ดอะ อุ้ย บานก็เก็บคือเก่าครับ เก็บไปแกงครับพี่น้อง โอ้ย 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 นี่ โอ้ โรยอยู่เท่า เก็บคือเก่า เอาละ บ่เสียเที่ยวดอกบัดนี้ อึ๊บ บ่ได้ใช้มีดครับ เพราะว่าเห็ดมันอ่อนแล้ว โอ้ย โอ้ น้ำ น้ำ น้ำ
เอ้า
ยังล่ะ
หักเลย
ยังหัก หึ เห็ดบานติ
ไม้หักลง
ใช่ล่ะ โอ้ย เห็ดบานเบิดเหรอ โอ้ มันนายเจ้าของดิ ลืมขากล้อง ว่ามันหยิบออกมาแล้วนะ มันนี่ ดึงเอาเลยครับพี่น้อง อย่าลืมมีดเด้อ วางมีดไว้ อึบ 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 โอ้ย ไงเถอะ ใช่ละ คันมันคนหลายนี่บ่ทันการหรอกครับพี่น้อง ข้าจะจับกล้องถ่ายอยู่นี่ มีดเรียบร้อยดี นี่ บานเบิดแล้วเห็ดอ่ะ โอ้ย ตาย มันก็จิบ อึบ อึบ นี่ อึบ หมดยัง โอ้ย ไม่หักเลย งามงามงาม นี่อยู่ไสวะ โอ้ นี่ นี่ครับ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ พุ้น อยู่ในพุ้นพี่น้อง เดี๋ยวในสองสามดอก เดี๋ยวถางไปเอากันครับ เลือกๆ ครับ พู้น โอ้ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับหมู่แรกครับ บานหมดแล้ว ไปลุ้นมึงครับว่าเฮาจะพ้อเห็ดหมู่ใหม่บ่ครับ งามๆ บ่ ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นมึงกัน ก็เอาดอกมันนะเนาะ เห็ดปวก
เอาหันเห็นบ่หลายๆ หันอยู่ต้นไม้
นี่
นี่ คิดว่า
ครับ นี่ครับ นี่ครับ พ้ออีกแล้วครับ โอ้ นี่
มันโรย
โรยเบิดเหรอ เห็ดปวกแรง ขาบ่ได้กระจ้างมัน เอาดอกมันไปแกง นี่ครับ นี่ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ ได้แต่ดอกมัน ครับพี่น้อง บนนี้ครับ ยังล่ะ
จับขึ้นเลย
<laughs> พานขามเอาอยู่ทั้งพุ่นครับ นะครับ มีอีกบ่ เออ นี่ครับ ได้แกงแล้วล่ะ ว่าสิพ้ออากลากอยู่ สิพ้อบ่นี่ เออ พี่น้อง มาเบิ่งพานขาม ตัวตะกันว่าเห็ดเพียก เห็ดเพียกจิ้มบ่เซาอยู่นี่ โอ้ พู้นน่ะ มีดอกงาม เออ เห็ดเพียกเพิ่นว่า จิ้มเอา จิ้มเอาอยู่ เออ เห็ดปวกครับ ใส่เบิ่งดอกมันน่ะ เออ ดอกงามเลยนี่แหม โอ้ พุ่น มีฮอดดอกตูม อิหยังล่ะ
ข้างในมันเต็มเลย
เห็ดเพียกตูมติ โอ้ ไปครับพี่น้อง ไปหาก่อน พานขามสิจิ้มเห็ดเพียกเบิดก่อน เบิ่ง อู้ เห็ดกำลังออกตัวนี้แหม ใส่เอามาเบิ่งไง จิ้มมาเบิ่ง เห็ด โอ้ ดอกงามๆ เลยครับพี่น้อง นี่เฮ้ย
เพียก
เห็ดเพียกยังอยู่มาดำๆ นี่
โอ้ย ลม
อุ้ย นี่ครับพี่น้อง ดำๆ เลยกำลังออก เอา เดี๋ยวจอดรถหาก่อน จักหน่อย เลาะ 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 เลาะครับพี่น้อง ไป หาก่อน พานขามสิเอาเบิดก่อน พานขามสิเอาเบิดก่อน โอ้ย
ตะกร้าอยู่ข้างนอก ได้ละทางรถ
ครับพี่น้อง เอ๊ะ ปวก เห็ดปวก เห็ดเพียก เห็ดเพียก โอ้ย พานขาม
อิหยังว่าย่างผ่านไปจังได๋
พานขามตัวไว้จิ้มเห็ดเพียกพะนะ เพิ่นจิ้มเอาเห็ดปวกมามับอยู่ โอ้ นี่ครับพี่น้องผลงานมื้อนี้ครับนี่ ได้อีกหน้อยหนึงครับ
ได้แกงได้แกง
เห็ดออกจะออกหมดได้เนี่ยครับพานขามก็ได้อยู่ครับ ได้ฮอดเห็ด เหลียงเหลียง เห็ดหำพระ เมืองได้ดอกตูมพร้อมครับ โอเคครับผม พากลับบ้านนะครับ ขอบคุณที่เขามารับชมคลิปครับ เห็ดท้ายฤดูครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ากับบ้านแตกครับ แล้วก็พี่น้องแตกเข้าบ้านเข้าป่า อันนี้มาเลาะเบิ่งยามคืนครับผม เห็ดท้ายฤดูกาลเห็ดน้ำหมอก ส่งท้ายแล้วครับผม ไปครับผมกลับบ้านครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ